ลูก สองแม่ลูก สองแม่ลูก ผักบุ้งแต่สีน้ำตาล กับไจแอนด์สีขาวเนี่ยลูกมัน <laughs> แต่ว่าแม่ลูกชอบกัดกันทุกวันเลย แม่กับลูก โอ้ วันนี้ดีจังจิเนาะ ไม่ยอมกัดกันเลย นี่ไจแอนด์ ผักบุ้ง ฮะ โอ้ วันนี้ไม่ยอมกัดกันเลยกัน น่ารัก น่ารัก เออ เออ น่ารักมาก เออ นั่นเป็นลูกต้องดูแลแม่ เออ น่ะ <laughs> มันคันเนี่ย มันคัน โอ้ เห็นแม่คัน เออ เก่ง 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 เก่ง